สวัสดีครับ ผมช่างวิน T&y สไตล์โมเดิร์น วันนี้เราได้ทำการขึ้นโครงหลังคาเป็นวันที่สองแล้วนะครับ งานของเราค่อนข้างจะเร็วมากนะครับ สองวันแค่นั้นครับผม เชิญรับชมผลงานได้เลยนะครับสำหรับงานวันที่สอง หากลูกค้าท่านใดสนใจจะต่อเติมโครงหลังคาระแนงบังตา โรงจอดรถ ติดต่อ T&y สไตล์โมเดิร์นได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ T&y สไตล์โมเดิร์นสวัสดีครับ